สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปจากไลฟ์สดนะครับ จะมาเล่น Trapper สายเฝ้าห้องใต้ดิน จะเป็นสายที่โคตรคลาสสิกเลยครับ ไม่ได้เห็นนานแล้วก็เลยเอามาให้รับชมกัน สิ่งที่เราจะต้องเอาไปก็ต้องเอาอุ้มแล้วก็เดินไวไปด้วยฮะ เผื่อเขาล้มไกลจากห้องใต้ดินครับทุกคน เราจะได้ลากไปถึง ส่วนอีกตัวก็เงื้อมือเหล็กกล้า ตัวนี้จะทำให้เซอร์นั้นดิ้นไม่แรงครับ แล้วก็เพิ่มเวลาการดิ้นไปด้วยอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ช่วยได้ดีมากครับ ถ้าเกิดว่าเราวางแถบไว้ตามบันไดแล้ว เราจะได้ไม่โยกไปโดนแถบตัวเองเนาะ ส่วนที่เหลือก็จะมีล็อกเครื่องตอนที่เครื่องติดกับโนวันกันเหนียวครับ ส่วนของ add-on ก็จะมีแถบเก็บไว้ที่ตัวเองตอนเริ่มเกมทั้งหมดเลย แล้วอีกตัวก็แถบเจ็บครับ โอเค ที่พกมาก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเป็นพี่หมีเฝ้าห้องใต้ดินกันเนาะ ไปครับ
Time to do what you do best, Naughty.
วางไว้ก่อนทุกคน แต่มาเป็นตี้ปะเนี่ย มาเป็นตี้หรือเปล่า โอเค เจอเป็นเจ๊ครับคนแรก อือต้องหล่อนิดนึงเนาะ อ้าว ยังหล่อไม่เลิก แหม หล่อไม่ส่างฮะคนนี้ พ่อหนุ่ม โอเค ผมว่าลากไม่ถึงนะ ถึงไหม ไกลมากเลยนะทุกคน ไป
คลาสสิก นึกถึงตอนที่เล่น Dead by ใหม่ๆครับ ก็คือแบบมันมันไม่มีเสาให้แขวนอ่ะ มันก็ต้องมาที่นี่แหละ
ปึ๊บ
Hey, disconnected.
แล้วแต่ปูอ่ะ ปูจะออกก็แล้วแต่ปู วางก่อน ค่ายกลแปดทิศครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็เดินในแถวนี้เนาะ เดี๋ยวก่อน ต้องแปดทิศทุกคน ต้องแปดทิศ ในพุ่ม ครบอย่างแปดทิศ เอาโอ้ แถบเต็ม ขออภัย ไอ้ ว่างเหรอ <laughs> บอทว่างครับ ประเด็นคือไอ้ตอนที่ทำคนล้มได้เนี่ย เอาเข้ามาอีกรอบเนี่ยทำยังไงก่อน <laughs> ใช่ไหม โอ้โห เดินนี้หัวทิ่มเลยนะ แล้วออกไงวะเรา ต้องเหยียบแถบตัวเองนะเนี่ย โอเค มีเครื่องนี้เนาะปั่นแรง ลุกลุก มีคนไปช่วยทุกคน โอ้โห ลงไปแล้ว เป็น อ่า น้องเอด้าเนาะที่ลงไปช่วย โอเค ถูกต้องครับ อืม แชทบั๊กหรือเปล่า นี่มีสตาร์ทครับ มีรอสตาร์ท เป็นไงล่ะ ขอบคุณครับ เจอเป็นน้องวีเนาะ แล้วทำไมเขาไม่สตาร์ทตั้งแต่แรกอ่ะ เขารออะไร อ๋อ แบบจะไปปั่นให้มันเสร็จเสร็จเป็นเครื่องๆก่อนใช่ไหมฮะ โอเค เจอทั้งน้องวีแล้วก็น้องเซเบอร์เนาะ ไม่รู้ว่าน้องวีไปช่วยหรือเปล่า แต่ผมว่าอาจจะไปไปเติมเติมเครื่องครับน้องวี นี่ไง ถูกต้อง มีคนไปช่วยแล้ว อ้าว เจริญพรฮะ เป็นใครเอ่ย อ้าว <laughs> บ้าบออ่ะ เออ
Stupid.
แม่งโมโหตัวเองว่ะ เมื่อกี้จะเอาน้องมีลงมาแล้วอ่ะ คุณไม้สวัสดีครับ เนี่ยแชทบั๊กจริงด้วย เนี่ยเฝ้าซ้ำให้รู้จัก เฝ้าให้จดจำ ถูกต้องครับ คุณไม้สวัสดีครับ ใจกล้ามาก ดูออกมาได้เลยทีนี้ แป๊บหนึ่งนะลูก ไป ผมจะเหยียบแท็บตัวเองเนี่ย ปึ๊บ ถูกต้องครับ เมื่อกี้หูเซ็งว่ะ คือแบบ คือน้องวีอะได้แล้วอะ ได้น้องวีแล้วอะ ติดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เซ็งมากเลยทุกคน เจอเซเบอร์แล้วฮะ เดินตะคุ่มตะคุ่มสปินหรือเปล่า ปึ๊บ ถูกต้อง ประเด็นคือผมแท็บมันอยู่ห้อง วี หมดแล้วไง ก็เลยแบบจะไปวางต้องหาหาหาแท็บเพิ่มทุกคน ไปวางไอ้นี่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องหาแล้ว เรียบร้อยเนาะ บ้านนรก <laughs> เรื่องจริง ออกอย่างรวดเร็วครับ เมื่อก่อนชอบมากเลยอะ น้องหมีบ้านเล็ก
Oh my, Naughty. Aren't we having a marvelous day?
เกือบสวยแล้วเมื่อกี้ เออ ผมไปพลาดนะฮะ พลาดไปฟัน ฟันโดนอะไรไปวะ ฟันไม่โดนคนอะ ตลกมากเลย ยังไม่สาแก่ใจเลย เป้าจริงจัง ถ้ามีดูตะขอเองนี่ก็ไม่รอดนะ ดูตะขอเองอะ
อีกเกมครับคาใจ
เกมครับคาใจ <laughs> จัดไปครับ คาใจเหรอ เนาะ ห้องวีอยู่ไหนก่อน
Make them run, Naughty. Make them scream!
ไอ้เมื่อกี้เราโดนเจ๊กท้าทายนะ แบบมันจะเท่เกินไปอ่ะ เออ <laughs> คิดว่าอยู่ไหมบ้านเล็ก เราเกิดตรงนู้นเนาะ อยู่ ทำไมจะไม่อยู่ หนึ่งแผลครับ วิ่งไปไกลเกิน ไม่น่าถึงแล้วทุกคน เดินเหมือนรู้ เออ กลับไป กลับไปทุกคน กลับไปลูก เออ นั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้อง ตรงนี้ก็ได้ฮะ ล้มตรงนี้ก็ได้ อือหือ โดนนะ อ้าว บอกก่อน อ้าว หน้าต่างเดียวสองคนครับ เรียบร้อยแบบนี้ ปึ๊บ ป่ะ เราได้เหยื่อแล้ว กลัวโดนพับไม้จัง ไม้อยู่ฝั่งไหนอะ ไม่ใช่ฝั่งนี้แน่นอนครับ โอเค เรียบร้อยฮะ ค่ายกลแปดทิศผม มันควาสวรรค์ แต่ส่วนใหญ่คนแรกจะออกได้เพราะว่าเราวางนานทุกคน ให้ครบ ให้ครบ เอาให้ครบ เอาให้ครบ นี่ไงออกมาแล้ว อ่ะ กลับไป แทงหลังเปล่า เอา ไม่มี เรียงเรียงหน่อยฮะ เรียงเรียงหน่อย ปึ๊บ โอเค นี่แหละทุกคน เหยียบเองเนี่ยรุ่นเนี้ย ผมบอกเลย <laughs> แถบรุ่นนี้เหยียบเอง ถูกต้องครับ แค่นี้เลย แค่นี้ อ่า จะมีคนไปช่วยหรือเปล่าประเด็น ค่ายกลผมเนี่ย แถบเต็มมือ ใช่ครับ ต้องเคลียร์ออกแถบเต็มมือขนาดนี้ อ่า อยู่สองคนตรงนี้ อีกคนอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง อุ้ย สตัน อุ้ย มัน มันเป๊ะจังวะทุกคน เป๊ะไหม เมื่อกี้เป๊ะไหม คือเป๊ะจัดอะ เอา แย่แล้วละสิ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวน้องวีอะ เรียบร้อยเนาะ ปึ๊บ ถูกต้องครับ เมื่อกี้คือแบบเป๊ะมากเลยนะ คือสตันตู้แล้วก็ให้เพื่อนลงเลย อารมณ์แบบว่าเข้าแก๊ปแล้วอะ ออกไปเลยลูก เอ้ย ดิสแท็บเลยลูก อย่างเงี้ยเนาะ ขายไม่ได้ก็เก็บเอาไว้กินเองใช่ไหม <laughs> เป็นใครเอ่ย แต่เมื่อกี้คือจากสุดนู่นไปทางนู้นก็ทันอยู่เนาะทุกคน เข้าไหมล่ะ อ้าว เรียบร้อยเดหนึ่งแผลเนาะ ขอฟังเสียงนิดนึง ไม่มี ไม่มีเสียง อ่า แต่น้องเนียเขามีไอ้นี่นะ เขามีกระเป๋าฮิวตัวเองได้ หรือว่าปั่นหน้าประตูเลยทุกคน เอ้ย ปั่นหน้าประตูเลย หนึ่งแผลครับ แล้วเนียอยู่ไหนเอ่ย <laughs> เมื่อกี้เนียผมปล่อยมาแถวเนี้ย อ๋อ มา มาแตะเครื่องเนาะ วิ่งเลยหรือเปล่า อ่ะผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว ใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนเห็นหลังเนีย เสียงอะไรอ่ะ ทำไม ทำไมเครื่องระเบิด อ๋อ เนียเนียสตันตู้ทุกคน แล้วตู้อยู่ไหน เอ้า
A few moments later.
งงเลยทีนี้ อ่า เนี่ยฮิวตัวเองเป็นที่เรียบร้อยครับ นั่นไงเห็นไหมออกมาแล้วน่ะ เออ ผมหลงเนี่ยฮะ ก็อยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ก็อยู่ตรงเนี้ย นั่น คนเนียน <laughs> ใช่ไหม คนเนียนเลย สู้จัดฮะตีเนี้ย คือแบบเนียเคลียร์หลายรอบแล้วนะ เนี่ย เอา เอาตีมับเดียวพอทุกคน โมโหว่ะ ผมมันหายไปได้ไงวะ เมื่อกี้ มาฮะ ตรงๆฮะ ไม่ต้องอ้อม เนียมาเติมนะ เนียมาเติมเครื่องนะ สตันผมจำได้ เออ ให้รู้กันไปครับ ใช่ไหมโคตรโหอ่ะมันไม่เห็นอ่ะ ต้องขอโทษด้วยที่ ผมทำตาถั่วบ่อย คือถั่วบ่อยจริงๆอันนี้เรื่องจริง เซ็งตัวเองมากครับไอ้เรื่องตาเซอร์แต่ น้องเขามีอะไรเดี๋ยวเราไปดู perk กันเนาะมีอะไรเด็ด อ่ามี มีสไลด์เงียบ ก็คือเข้าตู้เงียบอะไรแบบนี้ป่ะ เฮ้ยแขนโผล่ อ๋อนี่เขามีปลาทูทุกคนก็คือว่าพอเข้าตู้ปุ๊บไอไอปลาทูนี่มันมันจะทำให้เครื่องที่เพิ่งแตะไประเบิดครับ แขนโผล่อะลูก <laughs> แขนโผล่อะ ปั่นได้ปะวะ มันตันด้วยนะเนี่ย นั่นไงนี่ไง เป๊ะจริงๆ เข้าตู้แล้วมีปลาทูเนี่ย เรียบร้อยเนาะ จัดไปฮะหนึ่งกระบวนท่า
Oh my, Naughty, aren't we having a marvelous day?
โอเค mission complete ครับคุณอาโคย แขนโผล่อะโคตรเนียนอะ นี่ไงไอ้โหผมเจอตี้เอ้ยผมเจอเซตเนียนเข้าไป อันนี้ไง ก็คือโดดเข้าตู้ไปเนาะแล้วคือแบบตอนที่โดดเข้าตู้แล้วผมผมว่าผมมาไปเปิดผิดตู้ ไปเปิดผิดตู้ก็เลยไม่เจอเนี่ยพอเขาเข้าตู้แล้วมันระเบิดตู้มตรงนู้นอะตรงเครื่องอะ ไอ้ปลาทูเนี่ยปลาแฮร์ลิ่งแดงใช่ไหม หัวจะปวดเลย